โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตายอีหน่อยๆใช่ไหม
เออ
ฮะ มาไทยยุงจ่าบ่ได้มาไหวไผ ลงไปทางไหนเนี่ยลงไปทางพี่บ่
ป้าจำพอติดตามอะไรแล้วไปตามผมมันก็ลอง
โอ้ยอย่าว่าบ่ได้รอเถอะ
ต้มใหม่เลย แล้วว่าเลย ถ้าพี่มอสไม่ทันจะบอก
นี่เด้เนี่ยรอเมื่อปีที่แล้ว
แต่คิดว่าแม่ผิดเนาะ
บอก
เกือบคนนี้จะเขาจับโทรศัพท์ถึงมาเบอร์
ความหล่อแล้วแต่คนนั้นเราเราจะไปซื้อ
โอ้มันก็หลายแต่ละลม
กำลังมองว่าลมมันอยู่ข้างไหนเนี่ย
นี่
อิหยัง
นี่มันต้องปักตรงนี้เลยปักตรงนี้
ลมมาทางพี่
ปัก ยุงยุงยุง
มันกัดปวดเลยยุง
ไม่
ผู้บ่แยก
ไม่เป็นไรหนูมีขายนะคะ ปกติขายอ่าสองอันบาท อันนี้ขายกล่องละห้าสิบ
แสดงว่าอยู่ข้างหนองเลยว่ะ
ลืมว่าลืมลืมลืมเอาเบ็ดมาเนาะใส่เบ็ดมันพร้อมเนาะ
ยังดีแล้วมีหม่องให้อยู่ซื่อๆเดี๋ยวนี้
ข้อยเบิ่งใน map ข้อยยังคิดอยู่ว่าป๊าดสิไปวางวางไปตั้งเวทีกันอยู่จั่งใดข้อยเบิ่งเทิงทางอากาศนี่หนอง
ก็นั่นล่ะ ก็จะเห็นอยู่แหมทำไมเจ้าบ่เห็นแหมเขาว่าจั่งใดเขาก็บ่เขาสิว่าอะคะกูก็ลงแล้วที่ลงได้ละ
เออ
แต่ก่อนบ่มีอยู่อยู่พุ่นเด้อพุ่นมองบกๆ
เขาเขาเจ้าเดินตรวจนี่ยังเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นมามั้งเดี๋ยวก็รถตู้พาเขาเดี๋ยวก็นั่นเขา
ฮะ ไอ้กุ้ง เขาเจ้าเดินตรวจนี่ยังเนี่ย
ไป
เนี่ย
ไม่รู้มาจากกระเทยเหรอคะ มาสิ
มัน
ถามเขาดิเลย
เป็นทางเที่ยวเขาเนาะเป็นทางเที่ยวเขาเจ้า
ข้างในเขามีบ้าน
เออ มันมีบ้านด้วยข้างในน่ะ
มีบ้าน
โอ้มีบ้านคน
สี่พันเด้อแบงค์ร้อย
พี่มอสอิงเขาไม่บอก
โอ้มาขาดขาหนึ่งพอดีนี่ครบสามแล้ว พี่พี่ป้องขาดขาหนึ่งพอดี
ฮะ
ขาดขาหนึ่งพอดีสี่ขาขาดิ
ดัมมี่
เล่นไม่เป็นเลยเดี๋ยวนี้
บอกว่ามันนั่งอยู่ซื้อ
ว่าว่าซึ่งเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็เล่นในโทรศัพท์ทุกวันทุกวันเนี่ย
ไม่ ไอไอเล่นเล่นดัมมี่มัน
ผมว่าง
ไอ้นี่เด้อมันพัฒนาสมองอยู่เด้อ
เพื่อเอามาจะดีกว่า
ใช้ความคิด
นี่ก็คิดยังไง
โอ้แต่แต่เล่นนานๆไปก็มึนสมองอะนะ
ก็มึงไง
ยิ่งยิ่งเล่นยาวๆ ยิ่งมึน
มึนเลยล่ะนั่นทั้งวันทั้งคืนมึน
นอนได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ นอนได้
แต่อย่าหลับ แต่อย่าหลับใช่ไหม
ตลับต้องถามคนนู้นหนู
พ่อเอก
เดี๋ยวไปงานเจ้าภาพแน่นๆก่อนที่แบบว่าจะเอาเปลมาวางเรียงนะคะแล้วก็ติดป้ายขายเหมือนไอ้ชายหาดอย่างเงี้ย เช่าชั่วโมงละอะนะ
มันมัน
ได้
ฮะ
มันจะมีบ่ล่ะ
อะไร
มันมีงานแบบนั้นอยู่
งานเจ้าภาพไง
เมียนอยู่เขาก็เก็บเขาก็ล้อมคือเก่าล่ะ
ไม่เข้ามาข้างในนี่ไงข้างหลังเนี่ยอยู่กับเต็นท์องอิงเนี่ยแล้วก็สามได้สามได้สามอันเปสามอันสองหลังเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ขายติดป้ายเปละห้าสิบชั่วโมงห้าสิบห้าสิบใครอยากนอนก็นอน <laughs> พัดลมพัดลมก็มีให้พักนอนได้เลยไงไฟใช้ก็มีไงเปละห้าสิบห้าสิบไง
เออนะ เออเขาทานะ
ไม่ต้องไปนอนเอกเขนกตรงไหนไงเรามีเรามีที่ให้นอนอย่างเงี้ยพร้อมหลับได้เลย
ได้ยุ่งให้พร้อม
ก็เช่าไหม
เอาไปเปละแหมเปละชั่วโมงละห้าสิบบาทเนี่ยต่อหนึ่งเป้อย่างเงี้ย
แขวนแขวนเลยเหรอ
ฮะ
แขวนนอนเลยเหรอ
ถ้าติดป้ายปักเลยค่ะต่อพัดลมนะ
เหมือนริมชายหาดเลย
เหมือนริมชายหาดเลย <laughs> น่าทำนะมันน่าทำนะ สักสองหลังก็ได้หกเต็นท์เลยเอ้ยได้ได้สี่อันเลย
สี่อันก็สองร้อยเด้
เออฉันก็สองร้อยแล้วแหม่ไฟเราก็มีให้พัดลมเราก็มีให้ โอ้ยสะดวกสบายให้
มาฮอดจักโมงแล้วพ่อเอกมื้อเช้านี่แจ้งพอดีเลย
ไม่ใช่ FC มันรอตลาดงานรถมันเหมือน
มื้อแลงมื้อนี้มื้อนี้ติดสอยหอยก้นไปนำเด้อมื้อนี้
ว่าหนู
ไป
เรื่องไปยังไง
ผบผบทบอนุญาต
แม่เอ้ย
เย็น
ไปก็พรุ่งนี้ใช่ไหม แล้วก็คืนวันจันทร์เช้าเอ่อเลิกงานขึ้นวันอาทิตย์ก็กลับมา แต่ว่าวันจันทร์ผมเข้ากะดึก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มา
เสื้อเขาซื้อมาหลายอยู่แล้วเส้นหน่อยเส้นใหญ่แบบเส้นสำแขนก็มี
อ่อนนุชตรงไหน
กดตับเอิก
เป็นห้าวัดด้วยเหรอแม่นบ่หน้าวัดบ่พ่อเอก
นะ
หน้าวัดที่ไปรอบนั้นบ่ที่ว่าที่แคบๆน่ะ
แค่เขาไม่มองหน้าหนูก็ปวดแล้วแม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
อ่อนนุชสี่สิบหก
ยัง
อ่อนนุชสี่สิบหก
ฮะ
มันตรงไหนอ่อนนุชสี่สิบหก
มีอยู่ติ
บออันนี้เขาบอกว่าตรงข้ามซอยบอแมน
ตรงข้ามซอยอ่อนนุชสี่สิบหก
ไปหรอก ไอ้ตอนนั้นมันเข้าไปในซอย
มันเข้าไปมันมีตรงไหน ผมดูผมดูในแมปมันมันไปลงตรงไหนว่าตรงข้ามอ่อนนุชสี่สิบหก
ตอนนั้นเราครั้งที่แล้วเราเข้าไปในหมู่บ้านมิตรภาพเข้าซอยไป ที่ทะลุหลังซีคอนได้นะ
ตรงไหนวะงานตรงไหน
อ๋อที่แคบๆนะซอยแคบ
สวนหลวงน่ะบ่เขตสวนหลวงน่ะแมันบ่
ๆเออ
ไอ้ซอยแคบๆที่ว่าอยู่ในโดมนั่นเหรอ
เออ มีโดมด้วยนะแคบๆนะนะที่
โอ้ ไม่จะว่าเถอะ
เปิดเสียงก็ไม่ได้นะต้องเบาเสียงสุดขีดนะ
จะจะว่าเหตุไปเล่นนั่นผมก็รู้ทั้งรู้อยู่ไหม
เออ
แล้วจะไปเล่นทำไมอ่ะ
แต่ว่าเขาเขียนนะว่าเขาเขาบอกว่าตรงข้ามซอยทางเนี้ยไม่ได้ว่าข้ามซอย
ตรงอ่าตรงข้ามซอยอ่อนนุช46 แต่ว่าผมดูใน map ทางอากาศอะ
มันอยู่ตรงไหน
มันไม่มี
คือมันอยู่ตรงไหนนะฝั่งฝั่งตรงข้ามมันไม่มีที่จะให้ลงไหม
ก็นั่นแหละ
แล้วเขาจะก็
ก็ดูใน map แล้วมันไม่มีไง ผมก็เลยงงว่ามันเป็นตรงช่วงไหนนะ
มันมีเห็นไหมตรงนี้เลย
ไอ้ที่ว่าไปลงเวทีก็แล้วมันเอารถไปจอดไกลลิฟต์เลยนะ
ใช่
บรรทุกจอดสายไฟรถบัส
แล้วแล้วปีนี้ก็คือมันไม่ได้แบบปีที่แล้วไงปีนี้มันหนักขึ้นไงเพราะเผื่อจะเสร็จอย่างเงี้ยมันเข้าได้ทีละชุดได้ขนาดเข้าพร้อมกันสามชุดยังทำไม่ได้เลยยังไม่ทันเลยอ่ะยิ่งอยู่ไปทีละชุดอย่างนั้นยิ่งหนักเลยอะปีนี้ไพสิจ้างนะคะให้พ่อใหญ่เอกเราไปถมทางไปรัดเลยเด้อทุบกำแพงวัดออกนำเด้อจริงๆแล้วเข้าโรงเรียนทุบกำแพงวัดออกด้วยนะเพราะว่าเลี้ยวรถยาก
เหลี่ยมเข้าบ่ได้บ่
ต้องทุบกำแพงวัดออกก่อน
ที่ไหน
โรงเรียนไงวันที่หนึ่งพฤศจิกาน่ะ ทางเข้ามาได้ทางเดียวบ้านนู่นน่ะเข้ามาฝั่งรถก็อ้อมมาฝั่งอ้อมออก
โรงเรียนบ้านน้องคูเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อก็เข้าสองทาง
รถใหญ่เข้าได้ทางเดียว พอมีงานปุ๊บมันเข้าได้ทางเดียวไง
เออนี่เด้พูดจา
เออเขาจะไม่ยากอะไรก็ทุบกำแพงวัดออก
อืม
เอ้ยเขาหมอ
เขาพัฒนาไป
หมอลำเขาไปหลายคณะแล้วเขาก็เข้าได้อยู่เด้
เขาเข้าใจอยู่หลายขนาดนั้น
ระเบียบคำผุนหยัง
เออสาวหน่อยไปบ่คือสาวโลกไหมเจ้าก็ฮู้จักอยู่ตัว อยู่กับมันมาจากปีแล้ว
อืม
ถ้ามือสาวโลกกับปานนี้คงสินั่นล่ะล่ะ
นี่เปย์พระเอกด้วย
หมอลำเกือบทุกคณะเลย
ดูท่าทางแล้วพระเอกที่นอนบ่ได้หรอก
ปีนี้
แค่นอนแป๊บ
มีอะไรนะปีนี้มีปฐมนำอยู่หันหลังมีปฐมกับระเบียบโอ้กับสาวน้อยปฐมเดือนมีนา
ไม่มี
มันมาตอดแล้วมันก็ไป
เขาเจ้าของบ่นี่
บ่บ่ได้จ้างปฐมของอีกผู้หนึ่ง
ทันครับ
อ๋ออันอันอันผู้จัดอีกคนน่ะบ่หรือคนละคน
นี่แล้วเอาระเบียบไปลงไอ้ฝนตกห้ามเขาเจ้าบ่มีคนร้อยวันพันปีบ่ตกคือตก
ตบมือเข้าไปบ่
คือตกมื้อนั้น
ก็บ่คือ ก็บ่คือสาวน้อยนะตกใส่ได้ก็
เออ
เขาบ่เล่นไหมข้างเขาเล่นไหมสาวน้อยผีบ้าไหมกลางห่มเล่นไหม?